อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับนะอยู่กับผมสอแสบสลักหักนะครับ ก็มาดูแซมวิ่งเนาะ แซมวิ่งเขา ขับรถไมคโครของเขาเองนะครับพ่อเขาซื้อให้นะครับเนาะ นี่ครับตอนนี้ขับคล่องแล้วครับ จากตอนนั้นนี่ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เขาตักได้แล้วนะ นี่ครับ ตักใส่ของ น้องมิ่งเนาะ น้องมิ่งดัมซิ่งนะครับโอ้ หรือว่าเมื่อก่อนนี้ดัมแมนเรซซิ่งเนาะ ตักคล่องแล้วนะครับไม่เท่าไหร่ก็ตักคล่องแล้วครับ 3-4 เดือนเองนะครับ พอแล้วมั้ง พอแล้วครับ ไปแล้ว ยางเต็มดอกหมดเลยนะโอ้ไม่ธรรมดา โอ้ ฝุ่นเต็มเลยนะครับ อ่ะนั่นนะครับนะครับ bye bye <laughs> แซมวิ่งนะแซมวิ่งเจ้าของรถเลยนะครับ เอาลงมาดิ ลงมาดิ ก็เขาบอกให้เดินก็ลงมาดิ เอา <laughs> ลองยางมึงนะครับ <laughs> ยกแขนด้วย ไม่ยกแขนนะเดี๋ยวจะเดินนะ <laughs> ยกแขนหน่อย <laughs> รถผมก็มาพอดีนะครับเนาะ เอามาลองรถนะครับ ช่างเขียวมาดูอะไรไม่รู้ <laughs> งมหาดู เอวนะครับไม่ใช่เอวสาวนะนี่เอวรถนะครับ อ่ะรถผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ โอ้วันนี้ได้หลายคลิปนะ ดูรอยที่ผมขุดไว้นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก ผมจะขุดถึงวันที่7นะเดี๋ยวจะย้ายรถออกนะครับ ย้ายไปขุดไอ้ โคกหนองนานะครับ โอ้มันตัดอย่างนี้เองไม่น่าละ ไม่น่าล่ะครับ <laughs> อ่ะมาชมมันด้านในอีกแล้วเนาะ ทีมงาน เก่าๆแก่ๆนะ <laughs> ทีมงานนี่20 ปีขึ้นนะครับทีมงานนี้นะครับ รวมทั้งรถรวมทั้งประสบการณ์คนขับเนาะรวมทั้งทุกอย่างนะครับเก่าๆมาใหม่หมดเลยนะครับเก่าๆหมดเลยนะ <laughs> ผมก็20 กว่าปีเหมือนกันนะครับที่อยู่วงการรถนะครับเนาะ ไม่ต้องชมไกลเท่าไหร่เนาะชมใกล้ๆนี่เลยเนาะ ผม เนี่ยครับอยากตัดแนวให้สวยๆเหมือนเขาเหมือนกันนะครับ เหมือนพี่เดียวนะครับพี่เดียวนี่แกตัดแนวนี่สวยมากนะ แต่ผมนี่ตัดแนวไม่ค่อยสวยนะครับ นี่แนวไม่ใช่แนวหลักนะครับ แนวสำรองนะเดี๋ยวจะตัดขอบอีกรอบหนึ่งนะครับ เดินขอบอีกข้างหนึ่งนี่จบเลยนะครับตอนนี้สบายเลยนะครับ ก็จะมีคันเลยนะต่อไปก็จะช้านะครับช้าหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ